สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆ ทุกๆ คน ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะ มื้อนี้เบิ่งแหน่ ไก่ขันพาทุกๆ คนเข้ามาในเมืองโคราชเนาะค่ะพี่น้อง เป็นมื้อพายุเข้าเนาะ ไก่ขันน่ะเดินทางด้วยรถไฟเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งน้ำท่วมเนาะค่ะนี่ แม้กระทั่งทางรถไฟเนาะค่ะ ก็บ่เหลือ เบิ่งแหน่เนี่ย อันนี้อยู่ในสถานีรถไฟเมืองโคราชเด้อค่ะนี่นะ นครราชสีมานะคะ รางรถไฟก็บ่เหลือเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่มันท่วม ฝนตกเบิดมื้อเด้อค่ะ เดี๋ยวออกจากนี้เนาะ Kaikhan Banthung สิพาไปทางรถยนต์นะคะพี่น้อง เบิ่งแหน่ อันนี้เฮามาทางรถยนต์เนาะค่ะพี่น้อง เรื่องของเรื่องนะ รถไก่ขันมันเตี้ยพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง บ่ใคร่กล้าลุยพอปานใดเนาะ ย้านเครื่องมันดับ ข้างหน้าน่ะน้ำสูงขึ้นสูงขึ้นเด้อค่ะ ผู้ใดรถสูงๆ ก็สบายเนาะค่ะพี่น้อง ระดับน้ำขนาดนี้น่ะ รถสูงๆ นี่ก็บ่ต้องห่วงหยังเนาะ ถ้ารถเตี้ยๆ คือรถไก่ขันนี่ โอ้ย คิดหนัก ย้านมันไปดับ รบกวนชาวบ้านแล้ว มันสิเดือดร้อนคันอื่นน่ะเนาะ ดูระดับน้ำสูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆ นะคะเนี่ย ทั้งเมืองโคราชเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำท่วม พายุเข้าเนาะค่ะ ค่อยๆ ไปเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ค่อยคลานไปคือกัน อันนี้ออกจากหัวรถไฟเนาะค่ะพี่น้อง ออกจากสถานีรถไฟเนาะ Kaikhan Banthung สิไปอำเภอสูงเนินนะคะพี่น้อง สิเข้าถนนมิตรภาพเนาะค่ะ แต่บ่แน่ใจว่าสิเข้าได้หรือเปล่านะ ไก่ขันนะ รอให้น้ำมันหยุดจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง รอให้น้ำมันระบายลดลงจักหน่อยอะ จั่งค่อยกล้าลุยเนาะค่ะพี่น้อง บ่ค่อยกล้าลุยอีหลี เพราะว่ารถมันเตี้ยแฮง ย้านมันดับแล้วค่ะ ย้านมันดับแล้วมันสิเดือดร้อนคันอื่นเขา อันนี้คือไก่ขันน่ะ รอให้น้ำมันแห้งจักหน่อยเด้อค่ะเนี่ย ไก่ขันจั่งค่อยกล้าแล่นเนี่ย แต่ก่อนน่ะท่วมเลยล่ะเนี่ย บ่กล้าวิ่งเลยจอดรอ นี่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มั่นใจเนาะค่ะ ก็จอดถ่าเนาะค่ะพี่น้อง ใครที่ไม่มั่นใจก็จอดรอเนาะค่ะ เนี่ยเบิ่งแหน่ เบิ่งคันข้างหน้าเพิ่นจอดรอเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้างหน้าน่ะน้ำสิขึ้นหลายกว่านี้อีกเนาะค่ะ น้ำสิท่วมหลายกว่านี้อีกเนาะ ก็เลยบ่กล้าไปกันเนาะค่ะเนี่ยนะ ไก่ขันเองก็จอดอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะเนี่ยนะ ค่อยไปทีละจุดทีละจุดเอา เบิ่งลุงฝั่งตรงข้ามเข็นรถเนาะค่ะพี่น้อง เครื่องดับเนาะค่ะนั่นนะ ลำบากไปทุกหย่อมหญ้านะคะ ตอนนี้เนาะ เมืองโคราชเนาะค่ะพี่น้อง ลำบากไปเบิดเนาะค่ะ ฝนก็ตก รถก็ติด น้ำก็ท่วม ดูเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เอาโฟมมาเล่นนะแหม ลากรถมอเตอร์ไซค์เล่นกันนั่นนะ เอามาเล่นในทางรถนี่เนาะ รถก็แฮ่งเท่าติดอยู่เนาะ แฮ่งเท่าเล่นกัน เบิ่งแหน่เด็กน้อยนะ จอดรอนะคะ ไม่กล้าไปค่ะ เพราะว่าข้างหน้านี่น้ำสิหลายกว่านี้เนาะค่ะพี่น้อง น้ำสิท่วมหลายกว่านี้นะ ถ้ารถเตี้ยนี่ก็สิจอดท่าโลดล่ะ บ่มั่นใจก็คือบ่กล้าไปเนาะค่ะ อ้าว ไปต่อเลยเรา สิกลับฮอดบ้านจักทุ่มบุมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พวกไร้ประโยชน์ที่นี่